โอ้ยเดซ่าเดซ่าแต่งงานแล้วสาวสองเล็กสามสิบพอได้อยู่บ่แต่งงานแล้วสาวสองเล็กสามสิบพอได้อยู่บ่
กับสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้ำหวาน ชาแน้ว คือเก่าเนาะ มื้อนี้มาเจอกันในงานบุญกองข้าวของเราแหละ ถึงว่ามันสิจบไปแล้วแต่คลิปวิดีโอเรายังบ่จบเนาะ มื้อนี้ก็สิได้มาเบิ่งบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเนาะนี่
ปากดงวัดบ้านปากดงเนาะต่อมาต่อยอดอีกสี่สิบพันกีบสี่สิบพันกีบเอาสาธุให้เพิ่นเด้อสาธุให้เพิ่นเด้อตีข้องในไม่ใหญ่ตีข้องเพิ่นได้สา
เพิ่นใส่บาตรแล้วก็ สู่ขวัญกองข้าวเนาะ กองข้าวใหญ่
ธุสาธุสาธุอานุโมทามิอาเนาะทางพระอาจารย์วันมณีเนาะมาจากวัดบ้านปากดงก็ได้มาต่อยอด
ไปเล่นน้ำเขาไปลูกไป
อ่ะ ไปนี่ โอ้นี่แนวโฮมบัวลอยเนาะก็ห้าสิบพันกีบเมื่อวานนี่ก็ห้าสิบมื้อนี้ตื้มขึ้นไปอีกก็ห้าสิบสาธุเอาสาธุแน่สาธุแน่สาธุแน่เด้อเออในโฮมบัวลอยบ้านทุ่งไร่เฮานี่เนาะห้าสิบพันกีบสาธุคือว่าผู้ใหญ่บัวคำเนาะเป็นรายสื่อเลย อ่าห้องได้รายแปดครับผมเนาะ อ่าบ้านวังเก็ตเนาะเป็นศิลวัตบ้านวังเก็ตกับแมนก็ได้มาต่อยอดเป็นปัจจัยอยู่เศร้าพันกีบอ้าวสาธุบุญคำนำสู่เด้อให้สุขให้สุขให้โลกให้ไฟให้คอยเข็นให้เวียนให้กรรมเด้อปีสองพันสิบสี่นี่ขอให้เฮงเฮงเป่งเป่งปังปังเด้อมันมันยืนยืน
อย่าติ้งอย่าติ้ง
อ้าวก็เจ็บจะได้ความไข่ยาบีเนาะซึ่งว่าโลกค่าไข่ เศร้าพันกีบ สามแม่คำหลา เนาะที่แม่นวังเก็ตคือกันนี่เนาะเศร้าพันกีบ สี่แม่โนรา เศร้าพันกีบบ้านวังเก็ต ห้าแม่คำ บ้านเช
ดมได้ลูก
สิบพันกีบ หกทานคำ ทานคำ
นั่ง
น้ำดื่มหนึ่งแพ็คเนาะ เจ็ดทานเป้ทานแป้เนาะ ทานแป้ทรงเปื่อย น้ำดื่ม หนึ่งแพ็คเนาะอันนี้จำนวนผู้ที่มาอ่าอุปโมทนาเข้าอยู่ใน งานบุญนี้เนาะ
สาวสาวน้อยตัวเราเราอีบ่ดนเด้อนางจังสิถึงหิวเจ้า จังสิถึ เด้อคิวเจ้า
โอ้ยเดซ่าเดซ่าแต่งงานแล้วสาวสองเล็กสามสิบพอได้อยู่บ่แต่งงานแล้วสาวสองเล็กสามสิบพอได้อยู่บ่ สมมติว่า ขันเจ้าเป็นสามีน้อง ขอเศร้าสองแรงสาม ได้อยู่บ่ พอเนื้ออุ่น ให้หอมแก้มละมุน ก่อนสิออกจากบ้าน ยามมื้อแลงมันจะมาฮอดบ้านน้อ